แผ่นไม้ดูไกลๆเหมือนเดิม ถูกเสริมเป็นบางแผ่น เฉลียงดูเอียงเอียงเหมือนเอ็น แผ่นไม้ยังแกร่งทน ร่วมใส่บาตรกันครับเช้านี้ครับ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอนหลังนั่งพิงราวถามถึงผู้คนไม่รู้เป็นอย่างไร